สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้หยกจะพามาดูจอ Samsung Note 10 Lite นะคะ ที่ถามกันว่าจอเทียมเปลี่ยนแล้วใช้ปากกาได้ไหมนะคะทำไมเวลาเปลี่ยนจอเทียมหรือว่าจองาน OLED ก็แล้วแต่ก็จะใช้ปากกาไม่ได้ เนื่องจากอะไรมาดูกันค่ะ จอที่มันใช้ปากกาไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวจอแท้ เราจะดูแพรว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะคะ อันนี้คือจอเทียมนี่ตัวนี้แล้วจอแท้นี่ จอแท้ก็คือจะตัวนี้จะมีจอตรงนี้ก็คือตัวนี้สแกนลายนิ้วมือนะคะ ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ จะมีรูทะลุ ซึ่งจอเทียมเนี่ยจะไม่มี แล้วแพตรงนี้ที่โผล่มาก็คือเป็นแพปากกานะคะ ที่ถามกันว่าทำไมเปลี่ยนจอแล้วใช้ปากกาไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอเทียมมันจะไม่รองรับปากกานะคะ ตัวงาน OLED ก็ไม่มีเหมือนกัน เฉพาะจอแท้เท่านั้น จอแท้ศูนย์นะคะ ถึงจะมีตัวใส่ปากกาได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ส่วนมากที่คนใช้กันเยอะๆ เพราะว่ามันมีปากกาเนาะ ตัว Samsung Note 10 Lite นะคะ นี่ค่ะ ให้มาดูจอ จอเทียมเนี่ยพูดถึงว่าใส่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่ว่าสีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ สีแล้วก็ใช้ปากกาไม่ได้ สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะคะ ถ้าตัวงาน OLED ก็จะสแกนลายนิ้วมือได้อยู่ค่ะ แต่ก็จะใช้ปากกาไม่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสีจอ ไม่รู้ว่ามีรหัสลูกค้าหรือเปล่า นี่ค่ะ Samsung Note 10 Lite ถามว่าลงสนิทไหมมันก็ลงสนิทอยู่นะคะนี่แต่ว่าสีมันจะไม่เหมือนกันนี่อันนี้คือยังไม่ได้ติดกาวลองทาบให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ รอเครื่องบูตก่อน เพราะว่าบางคนจะงง เอ๊ะทำไมรุ่นนี้มีสองแพแพบนเกี่ยวกับอะไร แพบนก็คือเป็นแพปากกานะคะ ซึ่งจะเสียบกับตรงนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นจอเทียมมันก็จะไม่มีแพมา เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถย้ายออกจากจอเก่าได้นะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย มันจะฝังมาในแพจอเลยนี่นะคะ นี่ข้างล่างเลย ซึ่งถ้าจอเทียมเนี่ยมันไม่มีตัวเชื่อมตัวนี้อยู่แล้ว มันก็เลยใช้งานปากกาไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ มาดูสีซิว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ สีก็จะประมาณนี้ มันบังเซ็นเซอร์เพราะว่าพลาสติกไม่ได้ลอกออก เอ้ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอมา ลองปรับไฟดูซิว่าสีโอเคไหม เนี่ยค่ะ สีจอเทียมก็จะประมาณนี้ ก็พอใช้งานได้อยู่ แต่จะให้แบบสีแจ่มและสแกนลายนิ้วมือได้อันนั้นคือสแกนไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอเทียมมันจะไม่รองรับนะคะ ที่มันขึ้นตรงนี้ก็คือว่าพลาสติกเรายังไม่ได้ลอกออก เหมือนบังเซ็นเซอร์อันนี้ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสมาก็เลยลองไม่ได้นะคะ โอเค สรุปง่ายๆก็คือว่าจอเทียมเนี่ยกับงาน OLED เนี่ยจะใช้ปากกาไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่มีแพเสียบปากกามาให้นะคะ นี่แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้โอเคอยู่ค่ะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพจร้านแล้วก็ YouTube ร้าน NongYhok Mobile ค่ะ